بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์เตาฟีกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ท่านพี่น้องครับ ในความเป็นมุสลิมในความเป็นมุมินของเราเนี่ย เราคงจะลืม บุคคล ที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับท่านมา ท่านเป็นบุคคลที่กอดเรา ท่านเป็นบุคคลที่ทนุถนอมเราท่านเป็นบุคคลที่ปกป้องเรา มดตัวเล็กๆก็ยังไม่ให้ไต่บนตัวเรา ยุงที่มันบินถึงแม้ว่าท่านจะตบไม่ทันแต่ท่านก็พยายามที่จะปกป้องเราให้พ้นจากพยันตรายต่างๆคนคนนั้นนะถือว่าเป็นบุคคลที่เขารักเรา เขาอาจจะเป็นบุคคลที่มีวาจาที่บางครั้งอาจจะดุดัน บางครั้งอาจจะไม่สุภาพ บางครั้งอาจจะมีการตี หรือการหยิกแล้วแต่คนที่เป็นแม่ คนนั้นนะท่านพี่น้องครับ จะมีการปฏิบัติหรือมีพฤติกรรมที่ต่างกัน แต่อย่างไรอย่างไรก็ตามคนคนนั้นก็ถือว่าเป็นแม่ของเรา ฉะนั้นคำว่าแม่เนี่ยท่านพี่น้องครับหรือคำว่ามารดา หรือคำว่าอุมมีก็ตามเนี่ย มันเป็นคำที่อาจจะบอกได้ว่า คนที่ใกล้ชิดกับท่านจะรู้ว่าเขานั้นรักเรามากน้อยเพียงใด แต่มันก็จะไม่ซาบซึ้งและมันก็จะไม่รู้จักคำว่าความรักของแม่นอกจากว่าคนคนนั้นน่ะจะเป็นแม่ แต่เป็นสิ่งที่น่าเสียใจและเป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจก็คือ คนที่ มีลูกแล้วแล้วก็เป็นแม่แล้วเนี่ย แล้วก็รักลูกของตัวเองแต่ก็ยังไม่มีความรัก ที่จะมอบให้กับคนที่กำเนิดเรามาก็คือแม่ของเราอีกทีนึงเนี่ย ผมว่าคนคนนั้นเนี่ยยังเป็นบุคคลที่หลง แล้วคนคนนั้นยังเป็นบุคคลที่ลืมตัวเองว่า ความเป็นแม่เนี่ยมีความสำคัญอย่างไร วันนี้เนี่ยท่านพี่น้องครับผมนั่งพูดอยู่กับท่าน ท่านพี่น้อง ผมอิจฉาพวกท่าน เพราะพวกท่านนั้นยังมีแม่ ที่คอยอยู่กับท่านอยู่ แต่อัลฮัมดุลิลละห์ ผมนั้นท่านพี่น้องครับ วันนี้ต้องบอกว่าขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าอัลลอฮฺมัฆฟิรลิอุมมิวะลิอาบี ขออัลลอฮฺทรงอภัยโทษให้กับแม่ของข้าพเจ้าและก็พ่อของข้าพเจ้าก็คือวะลิวาลิดัยะบุพการีทั้งสองของข้าพเจ้า ยอ ของฉันของข้าพเจ้าได้เสียชีวิตไปแล้วมะของฉันก็เสียชีวิตไปแล้ว ทั้งสองเป็นบุคคลที่เราอาจจะมองว่าเขารักเราหรือเปล่าไม่รู้ เราอาจจะคิดอย่างนั้น แต่ในส่วนตัวแล้วผมท่านพี่น้องครับผมถือว่า คนทั้งสองนั้นเป็นบุคคลที่มีบุญคุณสำหรับเราอย่างยิ่ง ผมไม่มีโอกาส ที่จะปฏิบัติ ที่ผมได้กล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์นั่นหมายความว่า ไม่ได้ดีใจที่คนที่เป็นแม่หรือคนที่เป็นพ่อเสียชีวิต ที่อาจจะน้อยใจหรือเสียใจก็คือว่า คนที่เป็นพ่อเสียชีวิตในขณะที่เรายังกอบโกยความรู้จากตัวท่านได้น้อยเพียง นิดเดียว คนที่เป็นแม่ได้เสียชีวิตไปเรายังไม่สามารถที่จะปฏิบัติต่อท่าน ได้เต็มที่ แต่ที่บอกอัลฮัมดุลิลละห์ก็คือนอนเห็นท่านทรมานไม่ได้ที่อัลลอฮ์ทรงนำชีวิตของท่านกลับไป ก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮ์ให้ท่านนั้น ทรมานเพียงไม่กี่วัน นั่นคือสาเหตุที่บอกกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย วันที่ เราเป็นลูก ท่านพี่น้องอาจจะบอกว่ารักพ่อรักแม่ แต่ถามว่ามีกี่คนที่สามารถจะเห็นลมหายใจของคนที่เป็นพ่อถึงวินาทีสุดท้าย เห็นลมหายใจของแม่ถึงวินาทีสุดท้าย แต่ที่ผมพูดเช่นนี้ผมมีความสุขอยู่ตลอดเวลาเวลาผมนึกถึงมะผมก็คือว่า วันที่ท่านจะเสียชีวิตนั้นเป็นวันอาราฟะห์ วันที่ท่านจะเสียชีวิตเป็นเวลาที่อาซานที่มัสยิดดังขึ้น และสุดท้ายก็คือผมได้ลงไปฟังเสียงหายใจจากท่าน แก้มของผมไปสัมผัสกับแก้มของท่าน ยิ้มของท่านเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นยิ้มสุดท้ายแล้วก็วินาทีสุดท้าย อัลลอฮฺอักบัร นั่นเป็นภาพที่ผมบอกว่าผมประทับใจที่สุด ที่ผมมีความสุขว่าผมได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เป็นผู้ให้กำเนิด แต่เราก็ไม่สามารถที่จะทำดี กับท่านได้แล้ว แต่ก็นึกอยู่เสมอว่าหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องครับ ถึงแม้ว่าคนคนหนึ่งได้ตายไปแล้ว อามันอิบาดะห์ขาดตอนไปแล้ว แต่สิ่งที่มันยังไม่ขาดไปจากการเป็นลูก จากการเป็นแม่ นั่นก็คือว่าลูกที่ซอและนั่นขอดุอาให้ ดังนั้นในความเป็นลูกของผมก็คือว่า สิ่งที่จะทำได้กับการที่เราได้เป็นลูกนั่นก็คือว่า ในละหมาดท่านพี่น้องครับ เราขอดุอาให้ท่านรอบบิฟิลลีซุนูบีวะลิวาลิดัยะ ไม่ว่าท่านจะยืนละหมาดท่านจะนั่งละหมาดท่านจะสุญูดท่านจะอ่านหลังละหมาดดุอาต้นนี้ไม่ควรจะทิ้งก็คือรอบบิฟิลลีซุนูบีวะลิวาลิดัยะ ขออัลลอฮ์ทรงอภัยโทษให้กับตัวเราและกับผู้ที่เป็นบุพการีผู้ให้กำเนิดเราทั้งสอง แล้วก็สิ่งที่ได้เกิดความรู้สึกและประทับใจก็คือว่า ได้เกิดมาปีพ่อที่เป็นครูสอนหนังสือสอนอัลกุรอานสอนเรื่องการปฏิบัติในการดำเนินชีวิต ดังนั้นเมื่อเรามีพ่อเป็นครูแม่เป็นคนที่ให้เงินไปเรียนหนังสือวิชาความรู้ผมกำลังนำความรู้ให้กับท่านพี่น้องและท่านพี่น้องสามารถที่จะนำไปปฏิบัติ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านพี่น้องครับนั่นแหละคือถือว่าเราก็นำความรู้จากคนที่เป็นพ่อมาถ่ายทอดเราสามารถอ่านอัลกุรอานได้เพราะพ่อเป็นคนสอนเราสามารถไปเรียนหนังสือได้เพราะแม่เป็นคนให้ตังไป เราสามารถที่จะเขียนภาษาไทยได้แม่เป็นคนให้ตังไปเรียนหนังสือมันก็จะเป็นซอดาเกาะห์ญาริยะห์ที่คนเป็นแม่ให้เรามา ถึงแม้ว่าเป็นหน้าที่ของท่านต้องให้เงินเราไปเรียนแต่มันก็เป็นซอดาเกาะห์ที่แม่ของเรานั้นได้ให้เรามาเช่นกัน ท่านพี่น้องครับ มันจึงบอกว่า อยากจะบอกกับท่านพี่น้องว่าท่านพี่น้องยังมีพ่อแม่อยู่ในบ้าน ท่านพี่น้องที่ยังมีพ่อแม่อยู่กับท่าน ท่านพี่น้องที่มีพ่อแม่อาจจะอยู่คนละจังหวัด แต่ท่านพี่น้องที่มีครอบครัวแล้วและลืมพ่อแม่ ทิ้งพ่อแม่ไว้ที่บ้านอันนี้เป็นเรื่องที่เศร้าที่สุด สกู๊ปชีวิตที่ได้ดูท่านพี่น้องอาจจะได้ดูเหมือนกันก็คือเวลาเขานำคนอาวุโสคนชรามาออก ตาบอด ร่างกายไม่แข็งแรง ลูกหลานอยู่ไหนไม่รู้ฝนตกเปียก ถ้าเป็นมุสลิมเมื่อไหร่นะท่านพี่น้องนะผมขออนุญาตนะท่านพี่น้องเวลาผมเห็นคนชราคนแก่ๆที่เจอสภาพแบบนั้นเนี่ย แล้วผมนึกอย่างเดียวว่าถ้าเขาไม่มีลูกไม่มีหลาน ขออัลเลาะห์ทรงช่วยเหลือเขา ขออนุญาตท่านพี่น้องไม่ใช่ตะกับบรก็คือว่าถ้าหันซ้ายหันขวาแล้วไม่มีใครก็คือดูว่าเราไม่ใช่เป็นคนที่ จะตะกับบรเอาเงินแล้วไปใส่มือเขา จะเป็นมุสลิมไม่ใช่มุสลิมไม่สนใจและสนใจว่าเขาแก่เขาเป็นผู้หญิงเขาคงต้องเลี้ยงลูกมาแล้วลูกไปไหน เราสงสารเขา แล้วเราก็ขอดุอาเขาแต่เราคงจะไปเอาเขาไปไหนมาไหนไม่ได้เพราะในสังคมมันก็มีกฎหมายอยู่ ดังนั้นเราก็ขอดุอาให้ แต่ตรงกันข้ามท่านพี่น้องถ้ามีลูกนะท่านพี่น้องนะผมขอดุอาขออัลเลาะห์ทรงจัดการกับลูกพันนี้ด้วยเถิด เขาให้กำเนิดเรามาเขาเลี้ยงดูเรามาเขาให้เราเติบโตมาเขาส่งเสียเราเรียนมาแต่กับคนที่เป็นแม่ที่ถึงวันที่จะรอเวลาที่จากโลกนี้ไปอีกไม่กี่สิบปีเนี่ยเราดูแลเขาไม่ได้ แต่ท่านกลับไปลุ่มหลงกับการที่จะอยู่กับลูก อยู่กับคนที่เป็นสามีอยู่กับคนที่เป็นภรรยาแต่ลืมคนที่เป็นแม่นะท่านคิดว่าถูกแล้วหรือ ดังนั้น ประวัติมันก็มีอยู่ ซึ่งเป็นประวัติที่เกิดขึ้นกับท่านอัลกอมะ อัลกอมะเป็นคนที่ตออัตเป็นคนที่เลี้ยงดูลูกอัลกอมะเป็นลูกที่เลี้ยงดูแม่ได้ดีมาก อัลกอมะเป็นคนที่อยู่กับแม่อัลกอมะเป็นคนที่ช่วยเหลือแม่อัลกอมะเป็นคนที่จะบอกว่าทำทุกอย่างที่ปฏิบัติมีพฤติกรรมที่ดีต่อแม่ตลอด แต่หลังจากที่อัลกอมะได้ไปแต่งงาน อัลกอมะไปมีคู่ครองอัลกอมะไปมีภรรยาท่านพี่น้องครับ อัลกอมะกลายเป็นคนที่เรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือ อัลกอมาไม่ได้เห็นความสำคัญของแม่ อัลกอมาไม่ได้เหลียวแลดูแม่อัลกอมาให้ความสำคัญแต่คนที่เป็นภรรยาผมยกตัวอย่างนะท่านพี่น้องนะอันนี้ไม่ใช่หะดีษ ตัวอย่างนี้ไม่ใช่หะดีษเหมือนกันก็คือว่าเวลาสมมุติว่าเวลาเราจะซื้อทุเรียนหนึ่ง ลูก เราอาจจะซื้อทุเรียนถ้าบอกว่าคนกรุงเทพบอกทุเรียนหมอนทองนะอร่อยเอาหมอนทองไปให้คนที่เป็นภรรยา เอาทุเรียนชะนีเนี่ยไปให้คนที่เป็นแม่ เอาลูกเงาะที่เป็นลูกเงาะโรงเรียนนะท่านพี่น้องไปให้คนที่เป็นภรรยา เอาลูกเงาะที่มันโลถูกๆนะเอาไปให้คนที่เป็นแม่แบบเนี้ยถามว่าท่านเป็นคนให้ความสำคัญกับแม่หรือภรรยา ให้ความสำคัญกับคนที่เป็นภรรยามากกว่าคนที่เป็นแม่นะท่านพี่น้องครับจะด้วยอะไรก็ตามเถอะจะพูดจาจ้าจ๋าจะพูดจาครับผมอะไรก็ตามกับภรรยานั้นดีทุกอย่างกับคนที่เป็นแม่ไม่ได้ดูไม่ได้เหลียวแล ท่านพี่น้องอาจจะบอกว่าท่านส่งเงินไปให้คนที่เป็นแม่ทุกเดือน ถ้าโตไปท่านจะรู้ว่า เงินทองที่ท่านให้พ่อแม่นะพ่อแม่ไม่มีความสุขหรอก เงินที่ท่านให้ไปเขาอาจจะเก็บไว้แล้วให้ท่านแล้วให้ลูกหลานท่านต่อไปก็ได้ แต่การที่ท่านไปนั่งปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าท่านอาทิตย์ละครั้ง2 วันครั้งเดือนละครั้งแล้วท่านมีรอยยิ้มเนี่ยผมถามว่าเขาจะมีความสุขกว่าไหม และสุดท้ายท่านพี่น้องครับอัลลอฮ์ลงโทษคนที่ให้ความสำคัญภรรยามากกว่าคนที่เป็นแม่ผู้ให้กำเนิดนะ อัลกอมาเป็นคนที่เคร่งครัดอัลกอมาเป็นคนที่ละหมาดอัลกอมาเป็นคนที่ทำรุกลอิสลามปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ได้เคร่งครัดแต่วันที่ท่านจะเสียชีวิตท่านกล่าวประโยคลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ได้ นั่นเพราะให้ความสำคัญกับคนที่เป็นอะไรครับภรรยามากกว่าคนที่เป็นแม่ผู้ให้กำเนิด อัลลอฮ์ลงโทษในเห็นในโลกดุนยานี้เลย เพราะในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ได้ลงโทษอัลลอฮ์จะลงโทษบุคคลที่ทำบาปเนี่ยทุกๆบาปนะครับตามที่พระองค์ทรงประสงค์ในวันกิยามะห์ หมายความว่าท่านจะดื่มสุราท่านจะเล่นการพนันท่านจะอะไรเนี่ย ถ้าอัลลอฮ์ประสงค์จะลงโทษในวันกิยามะห์อัลลอฮ์ก็ลงแต่อัลลอฮ์ทรงเมตตาจะอภัยโทษอัลลอฮ์ก็จะอภัยโทษก็ได้ แต่สิ่งที่อัลลอฮ์จะไม่ยกเว้นก็คือในโลกนี้เลยนะท่านพี่น้องอิลลาอุกูกุลวาลิดัย เว้นไว้แต่ว่าสิ่งที่เป็นอะไรครับ การเนรคุณพ่อแม่ ดังนั้นท่านดูได้ คนที่เนรคุณพ่อแม่ท่านพี่น้องถามว่าทำมาหากินเจริญไหมอ่ะ ให้ท่านพี่น้องทิ้งพ่อแม่ไว้ในที่ต่างจังหวัดแล้วท่านมาหากินในกรุงเทพหาเช้ากินค่ำท่านพี่น้องมันก็พอไปวันๆถ้าเป็นรายเดือนมันก็พอเป็นเดือนๆไป แต่ผมขออนุญาตนะท่านพี่น้องผมมีเพื่อนเป็นครูด้วยกันที่เป็นคนอีสานเนี่ยหรือเป็นคนที่ทำงานเป็น คนทางภาคอีสานนะ ท่านพี่น้องครับเขามาทำงานวันหนึ่งเนี่ยเดือนละแค่ไอ้วันละ100 กว่าบาทตามราคาแรงขั้นแรงขั้นต่ำนะที่อันนี้ไม่ใช่ครูนี่เพื่อนอีกคนหนึ่ง เสร็จแล้วคือค่าเฉลี่ยเขาเนี่ยเขาเช่าบ้านก็คือสมมุติว่าเดือนนึงเขาเสีย1,000เขาหาห้องที่พอซุกตัวนอนได้ตอนนั้นเอง กินเขาก็กินแบบประหยัดเบ็ดเสร็จก็คือค่ากินกับค่า ห้องของเขาค่าน้ำค่าอะไรอยู่ประมาณ 2,000 เขาได้เงินเดือนสมมุติว่าแค่7 หรือ 8,000 เขาสามารถนำเงินส่งไปให้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เขาได้ นั่นคือเขาเป็นคนที่ไม่เนรคุณพ่อแม่แล้วเขาสามารถที่จะเก็บเงินไปซื้อที่ไปปลูกบ้าน แต่เราดูความเป็นมุสลิมของเรามีที่ แต่ว่าเนรคุณพ่อแม่โกงที่ดินของพ่อแม่สุดท้ายมีที่เป็น10 ไร่100 ไร่ก็ตามที่ไม่เหลือสักไร่เดียว เพราะอะไรอ่ะ เพราะเราเนรคุณต่อพ่อแม่นั่นแหละคือการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าแล้ววัลยาซุบิลละ ดังนั้นท่านพี่น้องครับ นี่คือตัวอย่างที่บอกว่าอัลกอมะเป็นคนที่อะไร รักแม่ เคร่งครัดในการปฏิบัติอิบาดะห์แต่เมื่อมีภรรยาแล้วนะท่านพี่น้องครับกลายเป็นคนละคนเลย แล้วเสร็จแล้ว เรื่องนี้เนี่ยมันก็จึงไปถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ถามว่าแม่ของอัลกอมะยังมีชีวิตอยู่ไหม อัลกอมะ ถามว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่ไหมบรรดาซอฮาบะห์ก็บอกแม่มีชีวิตอยู่นั้นนำสลามของฉันเนี่ยไปบอกกับอัลกอมะที่ว่าจะมาหาฉันหรือใช่ฉันไปหาสุดท้ายแม่ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์จะมาหาฉันเดี๋ยวฉันไปหารอซูลุลลอฮ์เอง แล้วเสร็จแล้วท่านพี่น้องครับ รอซูลุลลอฮ์ก็ได้ถามกับแม่ของอัลกอมาว่า รักลูกไหมรักแล้วสุดท้ายความรักนั้นน่ะจะให้อภัยได้ไหมแม่ก็ร้องไห้แล้วบอกคงจะให้ไม่ได้ แล้วสุดท้ายก็จึงเป็นเรื่องที่บอกว่าถ้าไม่ให้จะมีการเผาแต่คนเป็นแม่ยังไงก็รักลูกยอมไม่ได้ที่ลูกจะถูกเผา และจึงจนกระทั่งให้อภัย อัลกอมาจึงกล่าวประโยคลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้สุดท้ายท่านนบีจึงกล่าวว่าใครก็ตามที่ให้ความสำคัญคนที่เป็นภรรยามากกว่าคนที่เป็นแม่เขาคนนั้นจะต้องถูกอาซาบละนะจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าแล้วคนที่เป็นสามีที่รักภรรยามากกว่าคนที่เป็นแม่ให้ความสำคัญกับคนที่เป็นภรรยามากกว่าแม่คนเหล่านั้นท่านพี่น้องครับปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อัลลอฮ์จะยังไม่รับด้วยซ้ำไปขออัลลอฮ์ทรงปกป้องตัวผมและพี่น้องผู้ศรัทธานั้นให้ได้เป็นบุคคลที่รู้จักหน้าที่และปฏิบัติตามหน้าที่ที่อัลลอฮ์ให้เกิดมาในโลกนี้ด้วยเถิดวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน